ครับหนูนาพาเบิ่งอีสานมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวต้มทางสุรินทร์นะครับ ข้าวต้มสุรินทร์แต่ คนขอนแก่นเป็นคนห่อ นี่ครับ แม่นบ่ นี่ครับ
เป็นความอ่อน
มันต้องเฮ็ดจังไดเนี่ย
บ่แม่นว่ามีแนวสิเอานี่เอาออกเว้ยเอามีดมาอั่น
เทกาบอกข้าวใส่
เอามีด
ต้อง
บักลานั่นติ
มาแล่น
บักลานั่น
เอาเส้นมันออกบ่ เพื่อบ่ให้เส้นให้สดเข้าใจบ่ เลยบ่มีเส้น มีแต่สด
งดเส้น
<laughs> งดเส้น โอ้เอาใส่จังซี่เอากล้วยใส่ แล้วก็เอานี่ปกเอาข้าวปก จังซี่ได้แล้วแม่นบ่เนี่ย อ๋อได้แล้ว อันนี้เขาเอิ้นอิหยังก่อข้าวต้มสุรินทร์เนาะ
กินมาแต่ไหนนะ
ข้าวต้มสุรินทร์นะครับ
ล้อนั่น ยังที่กินยาถึง
ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วก็ไปต้ม
อ๋อ
มันยาวโพด
เดี๋ยวถ้าค่อยเบิ่งตอนไปต้มอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อจอยค่ะ
ว่า จะออกมาเป็นแบบไหน นี่น้องคนนี้เพิ่นก็มาหัดนำนะครับ กำลังมาหัด อันนี้ว่าเป็นคนสุรินทร์นะครับก็เลยมาหัดกับคนสุรินทร์นี่คนสุรินทร์ <laughs> แม่ผู้ใหญ่ครับแม่ผู้ใหญ่นะครับ เริ่มสิเป็นแล้วนี่ บัดนี้คือบ่พันเองโลด ฮะคือบ่
ย้านมันบ่เนี่ย
เอ้าลองเบิ่งตัว บ่ลองสิฮู้ติเออลองเบิ่งจักอันทีละนะ ใส่เสียก
ปั๊มหน่อยค่ะ
ใบหยังก่อใบพร้าวหรือใบตาลเด้อเนี่ย
ใบพร้าว
ใบพร้าวใบพร้าว
อ๋อใบพร้าวอ่อน โอ้
ใบตาลมันสิใบยี่โพด มันเพียงคอ
โอ้ต้องไปเอาทั้งยอดเลยตัวนี้
แม่นจ้า
แหมบ่เป็นธรรมดานะครับคันวางซั่น
ปั๊มอย่างเดียว
เห็นเขาเห็ดเนาะ
คันแซ่บนี่คือแซ่บอย่างสูงสุด เพราะว่าไปเอาอยู่ปลาย <laughs> ไปเอาอยู่ปลายพร้าวเลย
แล้วก็ สุดยอด
สุดยอดเลยแม่นบ่
ไม่จิบนะขอพับไม่จิบ รอนะรอแป๊บหนึ่งค่ะ
กำลังใช้ความพิถีพิถัน
เพราะว่าครั้งแรก
ใส่ว่าแต่เฮาใส่น้ำ
เอ้า เดี๋ยวๆๆมือคือมีหานิ้วนั่น
<laughs> ว่าไป เดี๋ยวอีฉันจะพันให้ดูนะคะ ฉันจะพันเป็นไหม
ตอนนั้นเฮ็ดซอยไอ้ป้า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แล้วเอาตอกแล้วเนาะ มัด มัดขึ้นมัดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเอาตอก
อย่ามัน โอ้ยเนาะ
เอา
บางคนเขาใส่หอดอันนั้นเขาใส่หอดใบอัน
โอ้ยเอาคุณย่าอะ
ใบต้องชาย
เออ
ทำไม่เป็นหรอกค่ะ
แล้วพัดเอา
ผัด
ผัดก็สิห่อง่ายเด้เนาะ
แต่ สูตรผัดก็มีติเห็นบ่
สูตรผัดก็คือข้าวต้มผัดนี่แหละแต่
เออแทงตากันนะ
อ๋อ
ว่า
ข้าว
เป็นพันบัดนี้บางคนเขาก็เอาหมูสามชั้นใส่น้ำ
แต่อันนี้เราบ่ได้ผัด โอ้นั่นมันจะเป็นไส้เค็มมั้งเขาเอิ้นแม่นบ่
เป็นคนบ่
มันคล้ายๆบะจ่างนั่นน่ะแม่นบ่
แม่นใช่ใช่ใช่
เออคล้ายๆบะจ่าง
ถ้ามีเม็ดทั่วนี่
เออๆเออๆ อืม
เจ๊ก
เขาเอาให้มันเสมอ
เขาเจ้า
ถ้าเขาใส่เข้าเสมอนะมันสิงามเห็นไหม
มักเฮ็ดหยังยากล่ะเจ๊ก
อืม
เขา
ตามที่เคยอยู่นำเจ๊กแม่นบ่ อืม
ใส่
อืม
อืม
ข้าวต้มนี่โอ้ยเต็มวัด วันนี้หลวงพ่
อืม
อก็ดังไฟกองบางไงละขางคือจังอัน ข้าวหลามน่ะ
อ๋อ
เนี่ยบัดนี้ญาติโยมก็ ไปเอากินแล้ว มีความสุข ไม่น้อยๆ
เขาเจ้าเฮ็ดยามเทศกาลติแม่นบ่
เทศกาลเข้าพรรษาออกพรรษาแห่งหลาย
อืม
บุญข้าวสากแห่งหลาย
บ่
บุญโดนตา
เออโดนตานะทางนั้นเขาเอิ้นบุญโดนตา อืม
แซนโดนตา
แซน แซนโดนตาแซนโดนตา
เอาเขียนต่อในนี่มือหมื่น
คือบ้านเฮานี่ก็บุญดอนนะ
อืม
ใช่ล่ะต้นมัน
เลย แม่จับขาอยู่นั่นน่ะ
ต้นที่
ภาพอาจสีแดงๆนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นน้ำเต้นครับ เต้นแดงภาพเลยแดง นะครับ เต้นมันสีแดงนะครับ มันเลยสะท้อนลงมาสีแดง ภาพเลยแดง นี่ครับเขาเจ้าซอยกันนะครับซอยกัน ห่อ ข้าวต้มสุรินทร์นะครับ ข้าวต้มสุรินทร์ มีแต่สาวๆมีแต่สาวๆสวยๆโอ้ยยิ้มนะเถอะโอ้ยข้าแมสโอ้ยยิ้มแล้ว <laughs> เอาทางนี้เด้ทางนี้ยิ้มให้เบิ่งแน่นี่
ผมก็ยอมยอง ผมก็ยอมยอง
แมทเร็วๆเฮ้ยคือยิ้มสวยแท้ <laughs> โอ้ยได้แล้วแม่นบ่ มันซ้ำอันอยู่บ้านบ่ล่ะนั่น
ไม่ก็
น้อยกว่าอยู่บ่เฮ้ย <laughs>
หัวหน่อยกลัวเลือดอัน
หัวหน่อยก็
ข้าวต้ม
อยู่บ้านน้อยกว่า เออแล้วเขาต้องมามัดจุ่มกันอีกติ จุ่มสามบ่ อ๋อ
แล้วแต่สิจุ่ม
อ๋อ เราจะถนัดจุ่ม เฮ้ย อืม อีหยังก่อนนะข้าวต้มสุรินทร์นะครับข้าวต้มสุรินทร์นี่ ให้เพิ่นผู้เป็นต้นตำรับนะครับบอกว่า ส่วนผสม วัตถุดิบมีหยังแหน่นะครับ ลองอธิบายเบิ่งมีหยังแหน่ครับ ส่วนผสมมีหยังแหน่เอาละครับบัดนี้ แล้วๆนะครับ ส่วนผสมมีหยังแหน่นะครับจะได้ถามต้นตำรับเพิ่นนะครับ มีหยังแหน่ครับที่มาเฮ็ดข้าวต้มสุรินทร์นะครับ
มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียว1 กิโล ต่อบักพร้าวขูด ครึ่งกิโล
อืม
น้ำตาล1 ถ้วยตวง
เนี่ย
เกลือ
เอีย
เกียครึ่งช้อนโต๊ะ
ยาคือซ่อน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ๋อ
คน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 
คน
คนคน แล้วก็มัดแล้วก็ห่อเลย
อ๋อบัดนี้เราก็จะเอาไป ต้ม นะครับไปต้มนี่นะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปต้มกันนะครับบัดนี้ ต้มแล้วเราก็สิมาเบิ่งว่า มันจะสวยงามแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณพี่แม่ผู้ใหญ่นะครับเอาจับโชว์ จับโชว์นะครับ นี่นะครับเฮ็ดแล้วโอ้ยไข่มันบังหน้าเจ้าของเฮ็ดหยังดอก โอเคครับ โอเคโอ้ยงามคักมีแต่ผู้งามๆแมทปิดไว้หมด นะครับ นี่คือข้าวต้มสุรินทร์นะครับสุรินทร์ สุกแล้ว แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะเบิ่งแจ๊ะเบิ่ง สุกแซ่บ โอเคเอาซิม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 โป่งไข่ดู ยกโป่งดู <laughs> แซ่บปะ การันตีได้เลยมันว่า โอเค
มันหวาน
มันหวานๆนะครับรสชาติ นะครับ มาทานมาทานครับ มื้อนี้ทริป ไอ้ ข้าวต้มสุรินทร์ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องมากินนำกันนะครับ ข้าวต้มสุรินทร์เดี๋ยวต้องซิมกันนะ แต่อันมาจีแจแล้วนี่ตอนนี้นะ โอเคครับขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามช่องหนูนาพาเบิ่งอีสานนะครับ มันสุกแล้วนะครับสุกแล้วแม่ผู้ใหญ่เพิ่นจะ ซิมให้เบิ่งนะครับ การซิม นะครับ แกะแกะแกะหลุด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 แกะหลุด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 แกะหลุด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 ออกสิ
จริงอ่ะ
เนี่ยปอกจังซี่นะครับ ต้องพันจังซี่แล้วก็พับนี่อีกทีหนึ่ง บัดนี้ก็ยัดใส่ปากเลยครับบัดนี้หนึ่งสองอ้าว ว้าว very good อะไรครับแซ่บปะ แซ่บ อ๋อขึ้นมา
พ่ออีกยื่นบ้างหมดแรงอ่ะ
ปาดตัว คำใหญ่เลยตาเดียวเอาอีกเอาอีกเท่านึงเอาอีกเท่านึงยัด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 เอา เอ้ย
เอาเข้ามาอีกเดี๋ยวมา